บทที่ 1 หลักการศึกษาชุมชน หลักการและเหตุผล เนื่องด้วยภาคเรียนที่ 1 ปี 2566 ในรายวิชาชุมชนศึกษา โดยเน้นการศึกษาและการพัฒนาเป็นหลัก โดยมีชุมชนบ้านยางงาม เป็นพื้นที่ในการศึกษาในครั้งนี้ ดังนั้นนักศึกษาได้ปรึกษากับอาจารย์ผู้สอน จึงลงไปศึกษาข้อมูลต่างๆ ภายในชุมชนบ้านยางงาม เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาให้ผลดีต่อชุมชนมากที่สุด วัตถุประสงค์ของการศึกษาชุมชน เพื่อศึกษาข้อมูลบริบทของชุมชนบ้านยางงามหมู่ที่ 9 เพื่อรายละเอียดของโครงสร้างชุมชน เพื่อนำข้อมูลเป็นเครื่องมือในการพัฒนาและใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อศึกษาข้อมูลและนำมาวิเคราะห์โดยใช้เทคนิค SWOT มีให้เกิดทัศนคติที่ดีต่อชุมชน กระบวนการศึกษาชุมชน 1. ศึกษาข้อมูลชุมชน หมู่บ้านบ้านยางงาม 2. วิเคราะห์ SWOT เพื่อนำข้อมูลมาแก้ไขปัญหาและพัฒนาได้ถูกจุด 3. จัดลำดับปัญหา พิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้น 4. วางแผนดำเนินงาน 5. ติดตามประเมินผล และ 6. ทบทวนแก้ไข สถานที่ดำเนินการ หมู่บ้านบ้านยางงาม หมู่ที่ 9 ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ระยะเวลาดำเนินการ นักศึกษาได้ลงชุมชนตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคม 2566 จนถึงวันที่ 26 ตุลาคม 2566 รายชื่อผู้รับผิดชอบ 1. นางสาวนิชาพัฒน์ ขันหงั่ง 2. นายธนพัฒน์ ภูลสมบัติ 3. นางสาวนันทิชา คงมาก 4. นางสาวธัญทิพย์ ดิเสม 5. นายภัทรพงษ์ เรืองพรหม 6. นางสาววัลนิษา จันคง 7. นางสาวสิริวรรณ จันหุนี 8. นายสมพล นาถเกตใหม่ 9. นางสาวสุนิษฐา ช่วยชนะ 10. นางสาวอิสริยา แก้วชูช่วย และ 11. นายภัทรดนัย กล้าหาญ
บทที่ 2 ข้อมูลทั่วไปของชุมชน แผนที่หมู่บ้าน หมู่บ้านที่ 9 บ้านยางงาม ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน ในหมู่บ้านจะมีต้นยางงามขนาดใหญ่ แผ่กิ่งก้านขนาดใหญ่ ลำต้นใหญ่ประมาณ 8 คนโอบ จึงเป็นที่มาของหมู่บ้านยางงาม บุคคลกลุ่มแรกที่อพยพเข้ามาคือ นายเกลื้อน อนันต์ นายพร้อม ตำวสา นายเหลี่ยม ศรีชัย และนายเอียด ทองดี เริ่มตั้งชื่อบ้านมาตั้งแต่ปี 2544 และเริ่มมีไฟฟ้าใช้เมื่อปี 2530 ปัจจุบันมีสถานที่สำคัญตั้งอยู่ในหมู่บ้านหมู่ที่ 9 คือ ศาลาทวดยางงาม โรงเรียนบ้านยางงาม ที่ทำกลุ่มออมทรัพย์เพื่อสวัสดิการบ้านยางงาม ป่าช้าบ้านยางงาม และกลุ่มสมุนไพรพื้นบ้านบ้านยางงาม มีพื้นที่ 1,335 ตารางกิโลเมตร อาณาเขตหมู่ที่ 9 ตั้งอยู่ในตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ห่างจากอำเภอเมืองไปในทางทิศใต้ 20 กิโลเมตร ศึกษาข้อมูลประชากร จำนวนประชากรในหมู่บ้านประมาณ 800 คน ศึกษาข้อมูลด้านอาชีพ ประกอบอาชีพเกษตรกร กรีดยางพารา ศึกษาข้อมูลรายได้ครอบครัว รายได้ในครัวเรือนเฉลี่ยโดยประมาณ 7,000 บาท ถึง 15,000 บาท ศึกษาข้อมูลด้านประเพณี มีการทำบุญตักบาตรประจำปีต้นยางงาม จัดขึ้นเดือน 8 เดือนสิงหาคม มีการทำบุญป่าช้าประมาณเดือนเมษาของทุกปี ศึกษาด้านการเรียนรู้ มีศูนย์การเรียนรู้กลุ่มสมุนไพร กลุ่มปลูกผัก ห้องสมุดของหมู่บ้าน
บทที่ 3 เครื่องมือศึกษาชุมชนทางมนุษยวิทยา 1 แผนที่เดินดิน
จากการสำรวจแผนที่เดินดิน หมู่ที่ 9 บ้านยางงาม ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา จะเห็นได้ดังนี้ 1. จะเห็นถึงความสัมพันธ์ของผู้คนในหมู่บ้านที่ 9 บ้านยางงาม ว่ามีการอาศัยอยู่ร่วมกันในบริเวณเดียวกัน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน 2. ได้ทราบถึงสถานที่สำคัญภายในชุมชน เช่น มีหอสมุดประจำหมู่บ้าน มีสำนักสงฆ์บ้านยางงาม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านในหมู่บ้าน เป็นต้น 3. ได้รับแหล่งทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชสมุนไพร ต้นยางพารา ต้นไม้นานาชนิด 4. ได้เห็นอาณาเขตพื้นที่ทั้งหมดของหมู่บ้าน และได้รู้จุดเชื่อมต่อของหมู่บ้านใกล้เคียง และ 5. ได้ทราบเส้นทางการคมนาคมของหมู่บ้าน
2. ต้นไม้ชุมชน ต้นไม้ชุมชน คือเครื่องมือวิเคราะห์ชุมชน โดยแบ่งต้นไม้ออกเป็นส่วนๆ ที่มีหน้าที่สัมพันธ์กัน และเปรียบเทียบว่าแต่ละส่วนของต้นไม้ก็เหมือนแต่ละส่วนของชุมชน และให้คนในชุมชนร่วมกันวิเคราะห์ว่าแต่ละส่วนที่ชุมชนมีนั้นประกอบไปด้วย 1. ราก 2. ลำต้น 3. กิ่ง 4 ใบ 5 ผล
3. ปฏิทินชุมชน ปฏิทินชุมชนคือตารางกิจกรรมที่เกิดขึ้นในชุมชนในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งรวบรวมเหตุการณ์และปรากฏการณ์ในชีวิตประจำวันของชุมชนในรอบปี รอบเดือน หรือช่วงระยะเวลาหนึ่ง เช่น สิ่งที่ค้นพบในแต่ละอาชีพทำในแต่ละช่วงของการผลิตตลอดปี หรือกิจกรรมทางวัฒนธรรม เช่น งานบุญ ประเพณี เทศกาลในชุมชน สำหรับชุมชนเกษตรกร ปฏิทินชุมชนอาจรวมเอากิจกรรมด้านการเกษตรที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนสิ้นสุดฤดูการผลิต 4. ระบบสุขภาพ ระบบสุขภาพชุมชน คือระบบที่ประกอบด้วยองค์ประกอบที่สัมพันธ์กันที่ทำให้ชุมชนเกิดสุขภาวะของประชาชนในชุมชน โดยความร่วมมือกันของสมาชิกกลุ่มต่างๆในชุมชน เพื่อให้ชุมชนมีสุขภาพดีโดยชุมชนเป็นเจ้าของและเป็นผู้ดำเนินการร่วมกับท้องถิ่นและหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ 5 โครงสร้างชุมชน โครงสร้างองค์กรชุมชน คือความสัมพันธ์ของบุคคลในชุมชน ทั้งที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อปฏิบัติงาน ทั้งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ประกอบด้วยความสัมพันธ์หลายแบบ ได้แก่ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ทางสังคม ความสัมพันธ์ทางการเมือง เป็นต้น
6. ผังประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ชุมชนได้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของชุมชนในด้านต่างๆ ทั้งสังคมและวัฒนธรรม เศรษฐกิจ การเมือง สุขภาพ ประวัติศาสตร์ชุมชนเป็นส่วนผสมของข้อเท็จจริง ความรู้สึก ซึ่งอาจสืบทอดผ่านเรื่องราว ตำนาน สถานที่ บันทึกเหตุการณ์ ขนบธรรมเนียมประเพณี แบบแผนการปฏิบัติต่างๆของชุมชน การศึกษาประวัติชุมชนทำให้เข้าใจมิติของเวลามากขึ้น 7. ผังเครือญาติ ผังเครือญาติเป็นการใช้สัญลักษณ์แสดงตัวบุคคลและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในระบบเครือญาติ มีประโยชน์สำคัญคือช่วยให้เข้าใจโครงสร้างความสัมพันธ์เชิงเครือญาติ ที่แม้จะมีความซับซ้อนหลายตระกูลก็ยังสามารถสืบสาวเชื่อมโยงกันได้ด้วยแผนผังที่เข้าใจง่าย 8. ผู้รู้และภูมิปัญญา ในชุมชนท้องถิ่นได้มีการสั่งสมภูมิปัญญาไว้อย่างหลากหลาย ตามสภาพของพื้นที่ หมู่ที่ 9 บ้านยางงาม อุดมไปด้วยพืชสมุนไพร จึงมีการตั้งกลุ่มสมุนไพรและทำปุ๋ยหมักชีวภาพใช้เอง 9. ประวัติชีวิต ประวัติชีวิตคือการเรียนรู้มิติความเป็นมนุษย์ มุ่งที่จะเข้าใจและซึมซับเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของผู้คนในชุมชน ที่เกิดขึ้นจริงเรียบเรียงและเขียนเป็นเรื่องราว เพื่อให้คนที่สนใจได้ศึกษาเรียนรู้และนำไปเป็นแบบอย่างในการพัฒนาชุมชน
SWOT H คือจุดเด่นที่เสริมสร้างให้หน่วยงานเข้มแข็ง เช่น กรมการพัฒนาชุมชนมีบุคลากรระดับบริหารและระดับปฏิบัติการอยู่ทุกระดับ W จุดอ่อนของหน่วยงาน อาการป่วยของหน่วยงาน อาจจะมีบางส่วนบางองค์ประกอบที่กระทบต่อหน่วยงาน แต่หน่วยงานยังคงอนุรักษ์ไว้หรือยืนยันไม่เปลี่ยนแปลงท่าที เช่น ทัศนคติของคน เป็นต้น O โอกาสที่หน่วยงานจะได้รับการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้อาจจะเป็นความพร้อมและศักยภาพของบุคลากรในปัจจุบัน ที แรงกดดันหรืออุปสรรคที่บั่นทอนความเจริญก้าวหน้าของหน่วยงาน ซึ่งเป็นเรื่องที่หน่วยงานจะต้องปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน จุดแข็งในชุมชน มียาสมุนไพรพื้นบ้าน มีกลุ่มสมุนไพรพื้นบ้าน มีการรักษาแผนปัจจุบัน มีแผนโบราณ มีศาลาอเนกประสงค์ให้บริการตรวจสุขภาพ มีห้องสมุดให้บริการการเรียนรู้ด้านสุขภาพ มีการปลูกผักปลอดสารพิษรับประทานเพื่อสุขภาพ มีกลุ่มออมทรัพย์ของหมู่บ้าน มีกองทุนเงินล้าน มีกองทุนสัจจะลดรายจ่ายวันละ1 บาท มีกลุ่มปลูกผัก มีดินดีเหมาะแก่การเพาะปลูก มีป่าช้าเป็นสถานที่ในการทำกิจกรรมทางสงฆ์ มีป่าช้าต้นยางงาม มีพิธีรับเทวดามาใหม่ มีถนนลาดยางคอนกรีต มีน้ำประปาเข้าถึงทุกด้าน มีไฟฟ้าเข้าถึงทุกบ้าน มีโรงเรียนตั้งอยู่ในหมู่บ้าน มีสนามฟุตบอลภายในโรงเรียน เด็กในหมู่บ้านมีการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีบ้านป้าพาเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจ
จุดอ่อนในชุมชน ไม่มีพื้นที่ส่วนรวมสำหรับออกกำลังกาย ชาวบ้านไม่ค่อยให้ความสำคัญในการเลือกรับประทานอาหาร เด็กรุ่นใหม่ไม่สนใจที่จะเรียนรู้ ในครัวเรือนมีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ชาวบ้านปล่อยพื้นที่ทำเกษตรให้เป็นพื้นที่รกร้าง ผู้มีความรู้ด้านเกษตรกรมีอายุมากขึ้นไม่มีกำลังที่จะทำการเกษตร มีพื้นที่สมุนไพรมากมายในหมู่บ้านแต่ไม่มีการแปรรูปสมุนไพร ไม่มีกฎกติกาในหมู่บ้านที่แน่ชัด ในลำคลองมีผักตบชวาเต็มคลอง ไม่มีการจำกัด เด็กและเยาวชนไม่ค่อยเข้าร่วมกิจกรรมทางสงฆ์ ถนนบางสายมีความทรุดโทรม โรงเรียนบ้านยางงามปิดการเรียนการสอนเนื่องจากไม่มีเด็ก สื่อและอุปกรณ์การเรียนการสอนไม่พร้อม
โอกาส นักศึกษาได้ไปลงชุมชนแล้วพบว่ามีพืชสมุนไพร คือขิง แล้วสามารถทำเป็นน้ำขิงได้ มีอนามัยสองตำบล สามารถตรวจเข้าและดูแลเรื่องสุขภาพของคนในชุมชนได้ ป้าพา สุภาภรณ์ ได้รับโอกาสจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเขตที่ 8 ให้บ้านป้าพาเป็นศูนย์การศึกษาเกี่ยวกับการให้ความรู้ด้านการเกษตรกรรม มีหน่วยงานจากโรงเรียนต่างๆ พานักเรียนมาศึกษาดูงานที่บ้านป้าพา มีตลาดจากภายนอกชุมชนมารับผลผลิตทางเกษตรไปขาย มีหน่วยงานจากภาครัฐ เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา องค์การบริหารส่วนตำบลช่วยเหลือในด้านการจัดระเบียบทางสังคมเมื่อมีเทศกาลต่างๆ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจตราอยู่บ่อยครั้ง เคยมีนักศึกษาเข้าไปสำรวจทรัพยากรในพื้นที่ พบพืชขิงสามารถทำน้ำสมุนไพรได้ มีบุคคลจากภายนอกชุมชนมาร่วมกิจกรรมทางสงฆ์ ได้รับโอกาสจากพระสงฆ์จากภายนอกมาประกอบพิธีทางศาสนาในงานพิธีต่างๆ มีหน่วยงานของอบต.เข้ามาตรวจสอบสภาพของถนนอยู่บ่อยครั้ง มีงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐเข้ามาทำนุบำรุงอยู่ตลอด
อุปสรรค มีหน่วยงานจากภายนอกเข้าถึงหมู่บ้านน้อย ไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ในด้านต่างๆ เช่น ด้านการศึกษา ด้านการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน บทที่ 5 โครงการ จากการศึกษาวิเคราะห์สวอตของหมู่บ้านบ้านยางงาม พบว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชสมุนไพรมากมายหลายชนิด เช่น ขิง ตะไคร้หอม ตะไคร้บ้าน และอีกมากมายที่สามารถนำมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ นักศึกษาจึงร่วมปรึกษาหารือกับป้าสุ ประธานกลุ่มสมุนไพร คิดค้นแปรรูปสมุนไพรที่จะเกิดประโยชน์ต่อชุมชน ป้าสุให้ความคิดเห็นว่า ต้องการทำน้ำยาล้างจานจากสมุนไพร เนื่องจากในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 จะมีการทอดกฐินที่สำนักสงฆ์ป่าช้า ต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับน้ำยาล้างจาน จึงร่วมกันคิดค้นสูตร จึงได้ข้อสรุปเป็นแปรรูปน้ำยาล้างจานจากตะไคร้ เนื่องจากใช้วัตถุดิบน้อย และตะไคร้มีอยู่เกือบทุกครัวเรือน สามารถต่อยอดแนะนำให้ชาวบ้านทำไว้ใช้เองได้ในครัวเรือน จึงเป็นที่มาของโครงการ โครงการน้ำยาล้างจาน หลักการและเหตุผล จากการศึกษาชุมชนหมู่ที่ 9 บ้านยางงาม ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ส่วนใหญ่ชาวบ้านประกอบอาชีพเกษตรกร เป็นส่วนใหญ่มีทั้งพืชผักสวนครัว พืชผักสมุนไพรมากมาย เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ ซึ่งพบเห็นได้เกือบทุกครัวเรือน จึงเล็งเห็นโอกาสที่จะทำการแปรรูปสมุนไพรให้เกิดประโยชน์ จึงเลือกนำตะไคร้มาต่อยอดในการทำน้ำยาล้างจานสูตรธรรมชาติขึ้นมา เพื่อให้ชาวบ้านในชุมชนได้เรียนรู้วิธีการทำน้ำยาล้างจานใช้เองเพื่อลดค่าใช้จ่าย และสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริม และเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวบ้านได้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน 2. เพื่อลดต้นทุนในการใช้จ่ายของคนในชุมชน 3. เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ชุมชนใช้สิ่งที่มีอยู่ในชุมชนทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด กลุ่มเป้าหมายในการทำโครงการ 1. ประชาชนหมู่บ้านบ้านยางงาม และ 2. นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา สาขาการพัฒนาชุมชน 11 คน
ตัวชี้วัด 1. ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ ประชาชนในชุมชนบ้านยางงามที่เข้าร่วมโครงการ 2. ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ 2.1 ประชาชนในชุมชนได้รู้จักนำของภายในชุมชนได้แก่ ตะไคร้บ้าน ตะไคร้หอม ไปใช้ในการทำน้ำยาล้างจาน 2.2 ประชาชนได้รู้วิธีการทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้เอง 2.3 นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา สาขาการพัฒนาชุมชน ได้มีประสบการณ์
กระบวนการดำเนินโครงการ 1. ประชุมวางแผนกันภายในกลุ่ม เลือกหัวข้อโครงการที่จะดำเนินการ 2. ปรึกษาป้าสุ สุภาพร คงประดิษฐ์ หัวหน้ากลุ่มสมุนไพร เกี่ยวกับการทำโครงการน้ำยาล้างจานจากตะไคร้ และป้าสุได้ติดต่อสมาชิกกลุ่มสมุนไพรเข้ามามีส่วนร่วมโครงการกับนักศึกษา 3. ประสานงานกับสมาชิกในกลุ่ม แบ่งรายละเอียดในการจัดซื้อวัตถุดิบ อุปกรณ์ ที่ใช้ในการทำโครงการ 4. จัดเตรียมสถานที่ในการทำน้ำยาล้างจานจากตะไคร้ 5. ดำเนินการจัดทำโครงการน้ำยาล้างจาน 6. สรุปโครงการน้ำยาล้างจานจากตะไคร้ วันเวลาและสถานที่ดำเนินการ กลุ่มสมุนไพรพื้นบ้าน สำนักสงฆ์ป่าช้า หมู่ที่ 9 บ้านยางงาม ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา วันที่ 17-18 ตุลาคม 2566 งบประมาณในการทำโครงการ 1. หัวเชื้อน้ำยาล้างจาน N70 500 กรัม 89 บาท 2. เกลือป่น 2 ถุง 5 บาท 3. ผงขมิ้น 1 ถุง 10 บาท งบประมาณ 104 บาท 4. ตะไคร้หอม ตะไคร้บ้าน 5. มะนาวที่เหลือใช้ วัตถุดิบ ตะไคร้หอม ช่วยในเรื่องของกลิ่น มีกลิ่นที่หอมมากกว่าตะไคร้บ้าน ผงขมิ้น ช่วยเพิ่มสีของน้ำยาล้างจานให้เด่นขึ้น และช่วยลดการแพ้น้ำยาล้างจาน เกลือ เพื่อช่วยลดขจัดคราบความมัน มะนาว เพื่อช่วยเพิ่มกรดในน้ำยาล้างจาน สรุปผลที่ได้จากโครงการ 1. ลดรายจ่ายของคนในชุมชน 2. เพิ่มโอกาสในการต่อยอดสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน 3. สร้างความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษากับชาวบ้าน 4. เพิ่มประสบการณ์ให้กับนักศึกษา 5. ทำให้นักศึกษารู้จักวิธีคิดและแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งก่อนเริ่มทำโครงการและหลังเสร็จสิ้นโครงการ
รายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการ แบบสอบถามความพึงพอใจ